ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ສີມືຂອງໝໍນ້ອງຊາຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໂອ້ ປານີ້ພີ່ນ້ອງນີ້
ปลาติดชีน ติดหิน
ປາປາ ติดซีน
ติดหิน
<laughs> อีแม่อีแม่ว่าปลาติดซีนพี่น้องเนาะ
ปลาติดหิน
นี่เพิ่นสิเอาไปขายได้นี่เด้ มาเบิ่งดู เอฟ ซี เนาะนี่ บ้าน เอฟ ซี เขาเอิ้นว่าปลาอีสังเนาะนี่เนาะ นี่ หลายได้นี่เดี๋ยวบ่แม่นน้อยได้นี่เพิ่นสิเอาไปขายหมดนี่ละ
เอาไปตำนาน
จง จงไว้กินแน่ของหมอนี่เนาะนี่หมอนี่ เพิ่นอันนั้นบ่จะใส่สัง ใส่ไห้
ใส่ ใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่มองเนาะใส่ แหพี่น้องเอ้ยของเพิ่นก็ได้ นี่ เอาเก็บเก็บเก็บซอยกัน ใส่ตัวในถุงได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
ผมก็นะ นาน
ใส่อยู่ในถุงแม่ให้เขาเบิ่งนะให้ เอฟ ซี เบิ่ง มีหยังในอยู่ไหน
มีกุ้ง
อ้าวปลาเห็นนะโอ้ยเนี่ย อ้าวอันนี้ก็ยังปลานี่
ตัวนี้ปลาติดหินตัวนี้
มีกุ้ง
แล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่สิไปขายบ่หรือว่าสิกิน
กุ้ง ไข่แน่กินแน่
นี่กุ้งก็มีพี่น้องนี่ กุ้งน้ำจืดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่บ่แม่นกุ้งทะเลเด้พี่น้องนะ กุ้งน้ำจืดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะ ใหญ่สุดเลยพี่น้องซำนี้ อืมเก็บเก็บเก็บโอ้ยังหลายอีสังอยู่ในอันอีกหอย นี่เอามาในให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่อยู่นี่
หอย
อันนี้หอยคือหอยตัวแกะ เออ คือหอยตัวบาซิเทียน เอาไปกินมื้อนั้นเนาะตัวนี้เนาะนี่ ตัวนี้อันหอยจูบคือกันแต่คมเนาะตัวนี้เนาะหอยคมเนาะหอยจูบคม อันนี้หอยจูบเปลือกแข็งตัวนี้พี่น้อง อันนี้ มันเป็นแนวนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ก้นมันนี่
ใบยังเป็นตา
คั่วเคยคั่ว
นี่ มันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะมันต่างนะมันมีสามประเภทเลยพี่น้องนี่
อ๋อ ตาม
มาดูนี่ นี่มันมีสามประเภทพี่น้องเอ้ย ประเภทตัว อันนี้มันเป็นลายๆเนาะหอยตัวนี้ หอยตัวนี้อันบ่ได้ลายหอยธรรมดา และหอยตัวนี้อัน
Nanya ko na
ก้นมันอันนั้นเนาะ ก้นแบบสั้นๆพี่น้อง รสชาติก็ต่างนะ สามหน่วยนี่รสชาติต่างกันพี่น้องเอ้ยรสชาติ นี่แล้วก็มีแมงอันนี้นํพี่น้องนี่ นี่ เอฟ ซี ว่าแมงอีหยังอันนี้ นี่เนาะ
Andri
นี่
na
เห็นบ่
em mai cua
อืม
aku udah ngonไปคือ
นี่ นี่พี่น้องแมงอีหยังเนาะผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ แล้วก็มีแมงอันนี้อีกพี่น้องเอ้ยนี่โอ้มีหลายเนาะ นี่ เห็นบ่มีหลายประเภทพี่น้อง นี่ ปลา มีปลารดน้ำพี่น้องนี่ นี่ปลารด โอ้ ปลารดนี่พี่น้อง ນີ້ ອືມ ເພິ່ນກຳລັງເກັບ ຍັງມີຕົວປີ້ງນຳເດ້ພີ່ນ້ອງນະນີ້ນະ ນີ້
ปลากัง
ປາກັງນີ້ປີ້ງນຳນີ້ ນີ້ກັບປາ ປານີ້ອັນປາຄືອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄື ອ່າ ຫຸ່ນຍົນ ເຂົາສະແດງໜັງນີ້ແນວນີ້ເລີຍເນາະ ປາຕົວນີ້ເນາະ ຄືຍານອະວະກາດພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຫຸ່ນຍົນຍານອະວະກາດເນາະ ນີ້ ນີ້ ເອົາເກັບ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 ຊ່ວຍກັນ ບັດແລ້ວຊິໃຫ້ແມ່ໄປຂາຍໄດ້ເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ ຊື້ສົ່ງຊື້ເສື້ອ ຊື້ຂະໜົມຊື້ເຂົ້າຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ເກັບເກັບເກັບຊ່ວຍກັນ
โอมปลาให้มันไปมันไป
ຕ່າງຄົນຕ່າງເຮັດວຽກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມີຄວາມສຸກເນາະ ບໍ່ໃຫ້ອູ້ງານ <coughs> ບໍ່ໃຫ້ອູ້ວຽກ ຜູ້ໃດກໍເຮັດ ຜູ້ໃດກໍເຮັດ ອືມ
เนาะตัวกุนแรกแรก
ອ່ະ ໄມ່ເຍາະ ໄມ່ເຍາະ ບິງກີໄມ່ ບິງນະ ໄມ່ເຍາະອີນະ ໄປຍັນເຈຍເລີຍເຍາະເຍາະນັ່ງເດ້ วนเอาเนี่ย มีหยังในอยู่ในอ่ะเอาเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ โอ้ลายขนาดพี่น้องเอ้ยตัวแมงอันนี้ฮะ แมงอันดำๆนี่นะนี่ นี่ตัวนี้ลายขนาดพี่น้องจักสิเอาไปกินอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
หัว
อืม
หัวใช้เกลือแชบ
ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ให้บ่าวสีเทียน <coughs> นี่หลายเติบนี่ก็ห้อยนี่พี่น้องนี่ห้อยห้อยนี่ห้อยคือกันกับตัวนี้หั่นแหละนี่ก็ห้อยนี่ก็ห้อย แล้วก็ตัวนี้อันสิอีแม่เพิ่นสิเก็บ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 สิแม่งไปขายเนาะ มันมีปลาตัวนี้นํพี่น้องมันมีหลายประเภทเนาะหลายประเภทของปลา แถวน้ำทะเลคือสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้ำจืดเนาะนี่ อันนี้มีแต่ไข่หมดแล้วพี่น้องนี่ปลานี่ก็ นี่ ทางในนี่ไข่ไข่เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ผู้ใดซื้อนี่คักแล้วผู้ใดได้ซื้อ สิได้ ได้กินไข่ปลานี่แหละนี่ ปลาหุ่นอันนั้นยานอวกาศ ไปสำรวจโลกดาวอังคารนี่พี่น้องปลานี่ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย มีหลายประเภทอีหลีปลานี่ยังบ่ทันหมดเด้เนาะพี่น้องเนาะแถวบ้านสิบ่าวสีเทียนนี่ ยังมีประเภท แนวอื่นอีกปลายังมีหลากหลายประเภทปลาพี่น้องเอ้ย
เรียกตัว
นี่
เห็น
นี่เอา
เห็นเนี่ยคน
อืม คักคักคักพี่น้องคัก ปลาเนี่ยมื้อหน้า มื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าบ่าวสีเทียนสิพาน้องๆพาน้องๆไปหาเนาะไปหาปลาตัวนี้แหละไปหาแล้วก็สิถ่ายคลิปพร้อม ว่าเออวิธีหามันแนวใด ก็ฝากติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีเทียน อีแม่และก็น้องๆเนาะบ่าวสีเทียนก็ สิเฮ็ดคลิปเพราะว่าตอนนี้หั่นบ่าวสีเทียนก็ยังคาเวียกพี่น้องเอ้ย ยังแบบคาเฮ็ดเวียกอยู่เนาะเวียกยังบ่ทันแล้วก็เลยออกนอกบ่ได้ แต่ว่า วิทย์บ่าวสีเทียนเฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วบ่าวสีเทียนก็สิพาน้องๆไปหาปลาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวสีเทียนสัญญาเลยขอสัญญาเนาะเอ้สัญญาเลยว่าสิพาไปเนาะสิพาไปสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเนาะก็ฝากติดตามยาวๆอยู่เป็นอยู่นำกันกับบ่าวสีเทียนกับอีแม่น้องๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ <coughs> พี่น้องสิพาไปหาปลาตัวนี้หั่นก็ขอบอกขอบใจทุกกำลังใจล้านกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ยอดวิวส่ำนี้ก็ย้อน เอฟ ซี ย้อนกำลังใจที่มีน้ำใจเมตตาซะว่ารวมแล้วที่สงสารเนาะบ่าวสีเทียนน้องๆและก็อีแม่ให้มีแบบมีอยู่มีกินหน่อยนึงเนาะ